มาพี่น้อง จ่าโอเล่สิพามากินขนมเส้นนะครับ ใส่น้ำยาไตปลาครับ แซ่บๆ ครับพี่น้อง มา ใส่นำกันมาครับมา โอ้ย จะแซ่บบ่พุ้นล่ะ โอ้ย บ่ไหวแล้ว มา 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 สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้มาครับ ขนมจีนน้ำยาไตปลาครับพี่น้อง โอ้ย พุ้นล่ะ เอาหลายอย่างมา จัดโลด มา โอ้ ปลากรอบ อ่ะ เอา